ทีช่วงหน้าคุณผู้ชมลองนึกดูว่าถ้าคุณเป็นคุณแม่ท่านนี้จะเป็นยังไง
ทำไงครับ
คุณแม่คนนี้อยู่กับลูกชาย2คนนะลูกชายชื่ออ้นวันหนึ่งมีผู้ชายขับกระบะมาจอดหน้าบ้านบอกอ้นมึงออกมานี่ ไม่พูดพร่ำทำเพลงชักปืนยิงเลยฮะแล้วแม่ต้องอ้อนวอนขอว่าอย่ายิงลูกแม่ได้ไหมเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันฮะ
บริษัทมหาจักรดีเวล็อปเมนต์จำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องเสียง JBL ในประเทศไทย ฉลองครบรอบ 50 ปียิ่งใหญ่ ร่วมออกบูธกิจกรรมในเทศกาลดนตรีสยามมิวสิกเฟส 2022 ขนทัพผลิตภัณฑ์ทั้งรุ่นยอดนิยมและรุ่นใหม่ล่าสุดจัดให้ชม สวยงามทั้งดีไซน์และสุดล้ำด้วยเทคโนโลยีสำหรับมืออาชีพ
ปีหน้าเราก็ก้าวขึ้น 52 แล้วทางเราเนี่ยได้คัดสรร Product สินค้าทุกอย่างเนี่ยเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของทุกๆไลฟ์สไตล์กลุ่มลูกค้านะครับ หวังว่าเราได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าทุกๆท่านในต่อๆไปนะครับ